ก็ผ่านไปอีกปีนึงเนาะ ในฤดูกาลกฐินเนาะ ทีนี้ก็เป็น ปกติแล้วเนาะ ปีนี้ พิธีการทอดกฐินของพวกเราเป็นปีแรกเป็นครั้งแรก ครั้งเดียวแล้วก็ครั้งสุดท้ายก็ได้ผ่านพ้นไป ก็ขออนุโมทนาบุญเนาะ ที่เจตนาที่เป็นกุศล ทั่วประเทศที่พุทธบริษัทพวกเราได้ทำบุญกฐิน เนาะได้ทำบุญทานเนาะได้ทาน เนาะ ทุกๆที่ทุกๆวัดเนาะถือว่า เป็นของศาสนา ไปทำที่ไหนก็เป็นบุญเป็นกุศลเนาะ ทำให้ศาสนาทำเพื่อ ศาสนาเราเนาะ วันนี้เนาะ หลวงตาก็ ทยอย ส่งครูบาอาจารย์ที่มาร่วมงานกฐินไป ซึ่งมาร่วมอนุโมทนากับวัดกับหลวงตาเนาะ ก็ได้เดินทางกลับวัด จน เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ ก็ขออนุโมทนากับครูบาอาจารย์ที่มีเมตตาเนาะได้มาร่วม งานกฐินที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ <coughs> ทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำ ทำตัวนี้ ก็คือสร้างเหตุ สร้างเหตุทานศีลภาวนาเนาะ ไม่ได้เกี่ยวกับอะไรน้อมลงหัวใจที่มีศรัทธา นะ ผลของทานค่อยจะเกิดขึ้นเนาะ ทานังแปลว่าให้เนาะให้ให้ด้วยความอนุเคราะห์ด้วยความเมตตาด้วยความเป็นจาคะเสียสละ เนาะไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนเนาะว่ามากน้อยเพียงใดขึ้นอยู่กับจิตใจ ผู้ปรารถนาทานผู้จะให้ เนาะ เพราะฉะนั้นเนาะ ทานถึงเป็นอาวุธ อาวุธดีที่ทำลายความเห็นแก่ตัว ทำลายความยึดมั่นถือมั่น นะ นี่ไม่ธรรมดานะ อ่า เนี่ยพระพุทธเจ้าบอกทำให้ครบบริบูรณ์ทานศีลภาวนาเนาะ เออ อ่าแต่หลักใหญ่จริงๆอ่ะก็คือภาวนา ภาวนาเนาะอืม เพื่อจะให้รู้รู้แจ้งในทุกข์รู้แจ้งในเหตุของทุกข์เนาะ อ่านี่ อ่าพุทธศาสนาเราเนี่ยนะพุทธะแปลว่าตื่นเนาะตื่น นะ อ่าผู้ตื่นรู้นะผู้เบิกบานนะ อ่าเห็นไหม เพราะฉะนั้น ศาสนาพุทธหรือพุทธศาสตร์ซึ่งเป็นศิลปะ พุทธศิลป์ศิลปะแห่งการดับทุกข์เนาะ พระพุทธเจ้าสอนอริยสัจสี่เรื่องครบบริบูรณ์พระพุทธเจ้าตรัสไว้แล้วดีแล้วสมบูรณ์แล้วตรงแล้ว ทานศีลภาวนาเนี่ยเห็นไหม เออแม้แต่วิธีปฏิบัติหรือเรียกว่ามรรคพระพุทธเจ้าก็พูดไว้อย่างสมบูรณ์เนาะเพียงแต่พวกเราลงมือทำเท่านั้นเนาะ เออพวกเราก็จะได้รับผลนะนี่นี่ อ่าอ่าธรรมะหรือคำสอนนี่เป็นสิ่งที่อัศจรรย์มากนะ อ่าศีลธรรมเนี่ยทำให้คนต่างจากสัตว์อื่นเนาะสัตว์เดรัจฉานเห็นไหม เออนี่เห็นไหมอ่าเพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่มีศีลมีธรรมเรากับสัตว์ก็ไม่ต่างกัน เนาะกับสัตว์เดรัจฉานนะ ถ้าใจขาดคุณธรรมขาดศีลธรรมแล้วก็ โอ้เดือดร้อนเผาไหม้เนาะ อ่าเผาจิตใจตัวเองลามไปสู่บุคคลอื่นนี่เรียกว่ากิเลสตัณหา นะเห็นไหมไหลไปตามสัญญาอารมณ์เนาะ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าถึงบอกว่าอานาปานสตินะสติสติปัฏฐานสี่สติสัมโพชฌงค์เนี่ยสติสติเห็นไหม สติชกัสมิงชากโรสติเตสังนิวารณัง อ่าสติเป็นเครื่องกั้นกระแส สติเป็น ต้องมีทุกกรณีหรือทุกกิริยาบถมีสติเมื่อมีสติก็มีความเพียรเนาะ เมื่อขาดสติก็ขาดความเพียรนี่เพราะนั้นสตินี่แหละคือตาในสตินี่แหละจะกลายเป็นพุทธะ เนาะเป็นผู้ตื่นรู้อ่าอ่าเห็นไหม เพราะฉะนั้นอานาปานสตินี่แหละเนาะซึ่งเป็นมงกุฎเพชรหรือเป็นยอดแห่งกรรมฐาน เนาะ เมื่อผู้ฝึกทำให้มากแล้วเนาะเจริญให้มากแล้วซึ่งอานาปานสติย่อมมีอานิสงส์ใหญ่เนาะนี่มีผลใหญ่เนาะ อ่าทำให้มากเจริญให้มากทำให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะมีอะไรไหมปาน็อต
ครับขอโอกาสหลวงตาคำถามจากคุณณรงค์พงษ์ไพรปราจีนบุรีกราบถามหลวงตาว่า แต่ก่อนคนน้อยเดี๋ยวนี้คนมากขึ้นเอาอะไรมาเกิดคนมาจากอะไรครับ
อ๋อ ที่จริงเนี่ยมันไม่ได้มากเลยน้อยหรอกเนาะ มันเป็นอย่างนี้เนาะ อ่าถ้าเอาจะหลวงตาจะอุปมาคร่าวๆให้ฟัง อ่าคนนี้เกิดขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเจริญขึ้นเจริญขึ้นจนจะล้นโลก เนาะแล้วถึงเวลาหนึ่งอ่าทุกอย่างก็ดับศูนย์กลับไปสู่จุดเดิมเนาะ อ่าแล้วก็หมุนเวียนมาเพิ่มมนุษย์ขึ้นมาจุคนแรกสองคนสามคนก็เพิ่มมาอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็หมุนเวียนไปไม่มีอะไรเลยเรียกว่าแต่ละกับแต่ละกันเนาะถ้าพูดถึง เหมือนกับโลกมันกลมเนี่ยบางทีโลกเนี้ยจะ ไม่มีสัตว์เลย ไม่มีพืชเลยเต็มไปด้วยน้ำ เออ บางทีก็จะเต็มไปด้วยความแห้งแล้ง เห็นไหม บางทีก็จะ เต็มไปด้วยลม เห็นไหม เออ บางทีทีนี้พอพวกนี้ธาตุสี่หรือสี่อย่างนี้สมบูรณ์ขึ้น น้ำก็ล้นขึ้นมา และน้ำก็ลดลงลดลงลดลงอยู่ปกติแล้วก็จะมีพืชเกิดขึ้นมีสัตว์โลกเกิดขึ้นมีสิ่งที่มีชีวิตเกิดขึ้น นะแล้วก็จะมี มนุษย์จุติขึ้นนะ เห็นไหมแล้วก็จะเจริญขึ้นมนุษย์เพิ่มขึ้นต้นไม้ก็จะ ลดลงสัตว์อื่นก็จะลดลงสัตว์อื่นก็จะมาเกิดเป็นมนุษย์มนุษย์ก็จะเกิด เป็นสัตว์อื่นอ่ะอยู่อย่างเงี้ยวนเวียนอยู่ในสามสิบเอ็ดภพเนี้ยแล้วก็เจริญแล้วก็ดับสูญไปนี่เรียกว่าวัฏฏะสงสาร นะ อ่าเห็นไหม เพราะฉะนั้นแม้เราจะเห็นไหม ภูเขาเนี่ยอย่างบ่อน้ำพระอินทร์ทำไมมีก้อนหินมีเปลือกหอยมีนี่เป็นจมไปอยู่ใต้น้ำนะเออมีมีมี มีมีการหนึ่งที่เต็มไปด้วยน้ำในโลกนี้เนาะ เออนะถ้าไปอ่านดู ใน จุดกำเนิดจริงๆอ่ะเนาะ ก็มีอภัสสรอภัสราพรหมเนาะซึ่งหมดบุญแล้วก็ได้กลิ่นง้วนดินนะก็จะเหาะลงมาประมาณนี้ปรากฏกายขึ้นแล้วก็ทนต่อกลิ่นของง้วนดินไม่ไหวก็เลยไปกินเข้าเกิดตัณหาไปกินเข้า แสงก็ลดลง แสงก็ลดลง แล้วก็เหาะไม่ได้แสงก็ไปไหนไม่ได้ก็กินง้วนดินกินไปกินมามองตากันก็เกิดเพศเกิดตัณหาราคะขึ้นมาเขาผสมพันธุ์กันก็เป็นคนเกิดมาอยู่ประมาณนี้เนาะ พูดให้ฟังคร่าวๆนี่คือจุดกำเนิดเนาะสาธุ
ครับคำถามจากคุณธรรมะครับกราบสอบถามหลวงตาครับเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราฝึกอานาปานสติแล้วพัฒนาขึ้นครับ
ดูความเปลี่ยนแปลงดูผลของมันนี่แหละเนาะเออบางคนเนี่ยสภาวะที่เกิดขึ้นก็จะทุกข์เวลาดูลมแล้วก็จะทุกข์แน่นอึดอัดหัวตึงหน้าชาเนาะนี่เริ่มได้ผลเนาะเออประมาณนี้สังเกตตัวนี้เนาะ เรียกว่าผลของการปฏิบัติเนาะ
ขอกราบหลวงตาครับจากคุณเจมส์ลาวใต้ครับ ผมฝันเห็นหลวงตาตลอดเป็นเพราะผมคิด เห็นแต่หลวงตาก่อนนอนหรือเป็นบังเอิญฝันครับสาธุ
ฝันนี่เป็นสัญญาเนาะมีหลายอย่างฝันนี่เป็นสัญญาเป็นสัญญาเก่าที่ฝังอยู่ก็มีเนาะสัญญาใหม่ก็มีเนาะประกอบกันหรือพระพุทธเจ้าว่าเทพนิมิตก็มีเนาะนี่คือฝันนะเพราะฉะนั้นจึงไม่บังเอิญหรอกที่คนคิดถึงกันฝันเห็นกันนะอาจจะมีสัญญาเก่าร่วมกันบุญวาสนาร่วมกันอยู่ประมาณนี้เนาะทุกสิ่งทุกอย่างประกอบด้วยกรรมทั้งหมดเนาะสาธุ อ่า
จากคุณวงวุฒิครับ ด้วยความห่วงใยขอถามว่าหลวงตาเหนื่อยไหมครับ
สาธุเนาะ ขอ อนุโมทนาที่มีความเป็นห่วงหลวงตาเนาะ เออไม่ต้องห่วงหรอกว่าหลวงตาเหนื่อยไหมเนาะเออน็อกเลยแหละเนาะน็อกเลยแหละแต่ใจยังสู้อยู่เนาะ ใจยังปกติอยู่แต่ร่างกายอาจจะอ่อนเพลียตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วเนาะพักวันหนึ่งคืนหนึ่งเนาะ เออเพราะฉะนั้นเนาะ เออมันเป็นเรื่องธรรมดาถ้ากายเนี่ยกายเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่ใจเหนื่อยเนี่ยโอ้โหนะ เออถ้ากายเหนื่อยเนี่ยเรานอนเราพักเนี่ยแป๊บเดียวมันก็หายแล้วแต่ถ้าจิตใจเราป่วยเนี่ยเนาะด้วยกิเลสตัณหาดูสิร่างกายเราจะแข็งแรงกำยำขนาดไหนถ้าใจเราท้อเราเหนื่อยลงดูสิหมดแรงเดินเหมือนกันจิตถึงสำคัญเนาะหลวงตาไม่ค่อยกระทบกระเทือนเรื่องจิต กระทบกระเทือนแต่เรื่องกายเนาะมันก็เลยพักผ่อนแล้วหายง่ายเนาะก็ขออนุโมทนาที่เป็นห่วงเนาะ เราทุกคนขอให้ฝึกจิตฝึกใจให้มีกำลังใจนะเห็นไหมใจที่เหมือนหลวงตาเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่าชาร์จแบตเต็มวัยก็แล้วกันเนาะแบตเต็มวัยชาร์จแป๊บเดียวก็เต็มแล้วเนาะเออเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุการทุกคนเหนื่อยหมดเลยเนาะแต่เหนื่อยกาย ไม่เท่าไหร่เหนื่อยใจนี่สิเนาะเออสำคัญมากเนาะ